ราดหน้าเส้นใหญ่เนี้ยเมื่อ1ปีที่แล้วพลอยเคยทำคลิปรีวิวเหมือนกัน แต่ตอนนี้เขาปรับเปลี่ยนรูปแบบใหม่แล้ว พลอยก็เลยถือโอกาสนำมารีวิวคู่กับราดหน้าเส้นหมี่ไปเลย สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง PLOY TOGO ถ้าเพื่อนๆกด Subscribe พลอยเรียบร้อยแล้ว ก็ไปดูเมนูที่พลอยจะนำมารีวิวในวันนี้กันเลย ไป และนี่ก็คือเมนูที่พลอยจะนำมารีวิวในวันนี้ ซึ่งเป็นของมาใหม่จากทางเซเว่นนั่นเอง เมนูนี้ชื่อว่าเส้นหมี่ราดหน้าหมูยอดคะน้าซื้อมาในราคา 40 บาท ให้ดูหน้าตานะคะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้ นี่เลยเป็นกล่องแบบนี้ชูสูงมากไม่ได้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวน้ำมันจะออกมาจากกล่อง ก่อนที่เราจะไปชิมด้านในเดี๋ยวเราไปดูคุณค่าทางโภชนาการกันก่อนค่ะ พลังงาน 210 กิโลแคลอรี่ น้ำตาล 9 กรัม ไขมัน 3.5 กรัม และโซเดียม 990 มิลลิกรัม ไปค่ะ เราไปชิมด้านในกันดีกว่า กล่องค่อนข้างจะปิดมาแน่นหนาสนิทดีนะคะ โอ้โห โคตรว้าวเลยค่ะทุกคน เพราะว่าเขาจะมี2ช่องนะ จะมีช่องที่เป็นน้ำแล้วก็ช่องที่เป็นบะหมี่มา นี่นะคะแบบนี้เลย กลิ่นหอมพริกไทยมาก โอเค เดี๋ยวเราชิมเลยแล้วกัน เดี๋ยวเราจะลองชิมน้ำก่อนนะคะ น้ำเนี่ยจะออกไปทางเค็มๆนิดนึง เข้มข้นมาก และมีความเผ็ดของพริกไทย ส่วนตัวเส้นหมี่ไม่เละมาก เหนียวๆ กำลังดี ดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยมีน้ำมัน หมูจะมีทั้งหมด 1 2 3 4 5 ประมาณ 6 ชิ้นนะคะ แต่จะหั่นเป็นชิ้นบางๆแบบนี้ เดี๋ยวพลอยตักให้ดูนะ นี่เลยชิ้นบางๆแบบนี้ ขออนุญาตใส่จานนะคะ เพื่อให้เป็นการกินที่ดี ใส่จานดีกว่า เทลงไปเลยค่ะ น้ำ อันนี้พลอยจะไม่ปรุงนะ เพราะว่าพลอยจะชิมรสชาติดั้งเดิมที่เขาปรุงมาจากทางโรงงานเลย ผักคะน้าไม่ขมแล้วก็ไม่เละมาก รสชาติมันจะออกไปทางเค็มและเผ็ดพริกไทย ส่วนหมูเหนียวนุ่ม แต่ว่าหมูจะไม่มีรสชาติอะไรนะ มันจะออกไปทางจืดๆ รวมๆกันก็ถือว่าโอเคนะ ถ้าเต็ม10คะแนนพลอยให้8เมนูนี้ แล้วก็มีอีกหนึ่งเมนูก็คือเส้นใหญ่ราดหน้านั่นเอง เดี๋ยวพลอยจะเอามาชิมคู่กันนะ ว่าเส้นใหญ่ราดหน้ารสชาติจะเป็นยังไง และนี่ก็คือเส้นใหญ่ราดหน้านะคะ จะเป็นกล่องสีแดงซื้อมาในราคา 40 บาท หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่จะมีคำว่าอิ่มคุ้มด้วย ก่อนที่จะไปชิมด้านในเดี๋ยวไปดูคุณค่าทางโภชนาการกันก่อนค่ะ พลังงาน 420 กิโลแคลอรี่ น้ำตาล 15 กรัม ไขมัน 13 กรัม และโซเดียม 1,470 มิลลิกรัม กล่องสีแดงเนี่ยจะดูเยอะกว่ากล่องสีขาวนะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกัน ราดหน้าเส้นใหญ่เนี้ยเมื่อ1ปีที่แล้วพลอยเคยทำคลิปรีวิวเหมือนกัน แต่ตอนนี้เขาปรับเปลี่ยนรูปแบบใหม่แล้ว พลอยก็เลยถือโอกาสนำมารีวิวคู่กับราดหน้าเส้นหมี่ไปเลย เพราะว่าอยากรู้ด้วยว่าเขาปรับปรุงสูตรแล้วจะเป็นยังไง โอ้โห ทุกคนเยอะมากจริง ดูจุกๆเลยอะเยอะจริงๆ เดี๋ยวขอชิมน้ำนะคะ แต่ว่าดูเผินๆแล้วน้ำจะเข้มข้นน้อยกว่าราดหน้าเส้นหมี่นะ อันนี้ดูไม่ค่อยเข้มข้นเท่าไหร่ อันนี้จะออกไปทางหวาน น้ำอ่ะคล้ายๆเราไปทานกระเพาะปลาเลยอ่ะ เหมือนกันเลยนะ เหมือนเรากินราดหน้า เวลาบ้านใครมีงานอะไรเงี้ยแล้วเขาทำราดหน้าแจก รสชาติแบบคล้ายๆแบบนั้นเลยนะ เดี๋ยวลองชิมเส้น เส้นจะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวตักให้ดู นี่เลย เส้นจะเป็นเส้นใหญ่ที่ไม่ได้ใหญ่มาก เส้นพลอยว่า จะออกไปทางเละนิดนึง แต่ว่าไม่ได้เละมาก นี่นะคะ เส้น ส่วนหมูมีประมาณ 5 ชิ้นนะคะ เราก็จะมีผักคะน้าโรยๆใส่มา เดี๋ยวเอาเป็นว่าพลอยขออนุญาตเทใส่จานดีกว่าค่ะ เพื่อที่จะได้เหมือนกับทางด้านนี้ เทใส่ไปในจานเลยค่ะ จะได้กินง่ายๆด้วย หูย ถ้าเทใส่จานแล้วอ่ะ ทุกคนจะสังเกตได้ว่าเส้นใหญ่อ่ะจะเยอะมากกว่า พลอยจะไม่ปรุงนะ เพราะว่าพลอยจะชิมรสดั้งเดิมมาจากที่โรงงานเขาผลิตมาเลย อ่ะ ชิมเลยแล้วกัน หมูของทางเส้นใหญ่ จะหนากว่าทางเส้นหมี่ หมูของทางเส้นใหญ่จะมีรสชาติมากกว่าทางเส้นหมี่ มันมีความเหนียวนุ่ม เดี๋ยวชิมคู่กับผักด้วยนะ ผักกรอบนุ่ม ถ้าถามว่า2เมนูนี้อันไหนเข้มข้นกว่าพลอยว่าเส้นหมี่เข้มข้นกว่า ส่วนตัวหมูว่าเส้นใหญ่จะนุ่มกว่า ตัวเส้นเนี่ยพลอยให้เส้นหมี่นะ เส้นหมี่กำลังกินพอดี ส่วนตัวคะน้าความกรอบต้องให้เส้นใหญ่ เส้นใหญ่กรอบกว่า เอาเป็นว่าถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่อยากลองไปชิมแล้วก็ชิมแล้วรสชาติเป็นยังไง อร่อยถูกปากไหม และอยากให้พลอยรีวิวหรือว่าทำอะไรที่ไหนยังไง ก็คอมเมนต์บอกกันมาใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ ที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe ช่อง PLOY TOGO ไว้ด้วยนะคะ แล้วมาพบกันใหม่คลิปหน้าว่าพลอยจะรีวิวอะไรอีก สำหรับวันนี้ไปละค่ะ บ๊ายบาย